สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,346.47 จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาได้ 10.16 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.76% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ อยู่ที่ 92,000 ล้านบาทนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเซ็ตนั้นค่อนข้างจะร้อนแรงได้อีกวันหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าตอนช่วงเช้านั้นนะครับทางด้านของตัวดัชนีนั้นจะมีการปรับลดลงไปติดลบนะครับ แต่ว่าก็ มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมานะครับ เพราะว่ามีแรงซื้อกันเข้ามาค่อนข้างจะมากในตอนช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็สุดท้ายดัชนีก็เลย ปิดบวกขึ้นไปได้ประมาณ 10 จุดนั่นเองนะครับ ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาควันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการปรับตัวลดลงมา ก่อนนักลงทุนเองยังคงมีความกังวลนะครับ เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ที่ก็ยังรุนแรงอยู่นะครับ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะครับ พุ่งขึ้นนะครับเป็นกว่า 150,000 รายต่อวันเข้าให้แล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของความกังวลระหว่างสหรัฐกับจีนกันอีกระลอกหนึ่งนะครับ เพราะว่าทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็มีการลงนามคำสั่งห้ามชาวอเมริกันลงทุนในบริษัท ที่มีการช่วยเหลือกองทัพจีนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีผลในวันที่ 11 เดือนมกราคมปีหน้านะครับ ก็ถือว่าเป็น มาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่นะครับ ที่สหรัฐมีต่อจีนนั่นเอง ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศวันนี้นะครับ ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย9 รายด้วยกันนะครับ ก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ โดยหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด 5 ลำดับแรกในวันนี้ก็ประกอบไปด้วย KBank SCB BAM ปตท SCGP แล้วก็ STGT นั่นเองครับ ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวก 5 ลำดับแรกนะครับ ก็มีทางด้านของ GULF KBank SCB CPN แล้วก็ CRC ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบ 5 ลำดับแรกในวันนี้ ก็คือทางด้านของ SEG CPO Advance BAM แล้วก็ BDMS นั่นเองครับ โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นในวันนี้นะครับ ก็มี หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ อย่างเช่นทางด้านของกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์นะครับ ก็เป็นทางด้านของ SCGT ราคาหุ้นวันนี้ปรับขึ้นไปได้ 4.51% ด้วยกันนะครับ ราคาหุ้นนั้นก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ทางด้านของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ก็ยังคงรุนแรงอยู่อย่างที่ได้ เรียนกันในตอนต้นนะครับ ขณะที่ผลประกอบการไตรมาสที่ 3 นั้นก็คาดว่าจะเติบโตนะครับถึง 30 เท่า year on year นะครับแล้วก็ โตอีก 2 เท่า Q on Q แล้วก็ออเดอร์ถุงมือยางนั้นยังคงมีล่วงหน้ายาวไปจนถึงปี 2566 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังไม่เห็นเรื่องของการ cancel order มาแต่อย่างใด อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็เป็นทางด้านของกลุ่มธนาคารนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของ sentiment เชิงบวกนะครับหลังจากที่ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นก็มีการสรุปผล stress test กันออกมานะครับ บรรดาธนาคารพาณิชย์ต่างๆนั้นก็เรียกได้ว่ามีผลออกมายังคงเป็นบวกอยู่นะครับ ก็เลยอนุมัตินะครับให้มีการจ่ายเงินปันผลของงวดปี 63 ได้นะครับอนุญาตนะให้จ่ายปันผลตรงนี้ออกมาได้นะครับแต่ว่าก็มีข้อกำหนดนะครับว่าจ่ายปันผลนั้นอัตราต้องไม่เกินกว่าของปีที่แล้วนะครับแล้วก็ต้อง ไม่เกิน 50% ของกำไร สุทธิในปี 63 นี้ด้วยนั่นเองนะครับ โดยหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นมาได้ก็มีทางด้านของตัว KKP นะครับบวกเพิ่มขึ้นมา 4.82% KBank นะครับบวกขึ้นมา 4.43% TMB บวกขึ้นมา 4.08% SCB บวกขึ้นมา 3.14% แล้วก็ BBL บวกขึ้นมา 3.1% ครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็เป็นทางด้านของ CPN ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 3.52% ด้วยกัน ก็ทางผู้บริหารนั้นนะครับมีการระบุว่าเรื่องของแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 4 นั้นจะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับก็ มาจากเรื่องของตัว traffic ที่ฟื้นตัวกันขึ้นมา แล้วก็เรื่องของมาตรการของรัฐด้วยนะครับที่ก็ช่วยหนุน การจับจ่ายใช้สอยให้ฟื้นตัวดีกันขึ้นมานั่นเองนะครับ อีกหุ้นหนึ่งเป็นทางด้านของ AWC บวกขึ้นมาได้ 2.5% ด้วยกันนะครับก็หลังจากที่วันก่อนหน้านั้นมีการรายงานงบไตรมาสที่ 3 ออกมานะครับก็ขาดทุนลดลงนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ที่ผ่านมา แล้วก็ได้แรงหนุนจากเรื่องของตัวรายได้นะครับที่ก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาตาม ภาคการท่องเที่ยวในประเทศนั่นเองครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับขึ้นมาก็เป็นทางด้านของกลุ่มสื่อบันเทิงนะครับ ก็เป็นทางด้านของ JKN ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 7.22% ด้วยกัน หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ JKN เองก็ย้ายเข้ามาเทรดในเซ็ตนะครับ แล้วก็เลยทำให้ทางด้านของนักลงทุนที่เป็นกลุ่มนักลงทุนสถาบันทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนั้นก็ เข้าลงทุนได้นะครับก็เป็นการ เรียกได้ว่าเสริมสภาพคล่องให้กับทางด้านของหุ้น JKN กันเข้าไปด้วยนะครับก็เลย ราคาหุ้นวันนี้ก็เลยบวกกันขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียว อีกหุ้นหนึ่งที่ปรับเพิ่มกันขึ้นมาก็เป็นทางด้านของ Work นะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ 5.94% ด้วยกันนะครับเพราะว่างบไตรมาสที่ 3 นั้นโตถึงกว่า 36 เท่านะครับ Q on Q นะครับแล้วก็โตอีก 72% year on year ก็มาจากเรื่องของการควบคุมต้นทุนนะครับแล้วก็เรื่องของผลจากเงินจ่ายค่ายูโซให้กับกสทช.นั้นลดลงมานั่นเองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับขึ้นมาก็เป็นทางด้านของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นำโดยทางด้านของตัว CCET บวกขึ้นมาได้ 2.7% ก็ มีการคาดการณ์กันนะครับว่างบไตรมาสที่3นะครับของตัว CCET นั้นก็จะเติบโตได้แรงนะครับก็ มาจากยอดขายนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็โครงข่าย 5G ก็มีการหนุนทางด้านของผลประกอบการแล้วก็ตัวออเดอร์ให้เติบโตกันขึ้นมานั่นเอง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับก็หุ้นโรงไฟฟ้าครับวันนี้ ก็เรียกได้ว่า ยกแผงกันปรับกันขึ้นมาเลยนะครับอย่างเช่นทางด้านของตัวกราฟนะครับบวกขึ้นมา 3.62% GPSC บวกขึ้นมา 2.23% แล้วก็ B กริมบวกขึ้นมา 2.11% ครับ ส่วนกลุ่มที่ปรับลดลงนะครับก็มีทางด้านของกลุ่มการเงินนะครับก็นำโดย แบมนะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 5.83% ด้วยกันนะครับเพราะว่างบไตรมาสที่ 3 ที่มีการประกาศกันออกมานั้นต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับก็มาจากเรื่องของกำไรจาก NPL ที่ต่ำกว่าคาดนั่นเองครับ สรุปสัปดาห์นี้นะครับ SET Index ก็บวกขึ้นมาได้ 6.9% ส่วน SET 100บวกขึ้นมา 8.9% ครับ โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นมากสุด 3 ลำดับแรกนะครับก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับบวกขึ้นมาได้ 14.7% ตามด้วยกลุ่มขนส่งครับบวกขึ้นมา 13.9% แล้วก็กลุ่มธนาคารบวกขึ้นมา 12.3% นะครับ กลุ่มที่ปรับลดลงมากสุด 3 ลำดับแรกในสัปดาห์นี้ก็คือกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์นะครับติดลบไป 13% ตามด้วยกลุ่มเกษตรติดลบไป 11.4% แล้วก็กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับติดลบไป 6.3% ครับ ส่วนหุ้นเซ็ตร้อยที่สัปดาห์นี้ปรับขึ้นมากสุด 3 ลำดับแรกก็คือ CPN นะครับบวกขึ้นมาถึง 30.4% ตามด้วย Mint นะครับบวกขึ้นมา 29.6% แล้วก็ AWC บวกขึ้นมา 26.5% ครับ ส่วนหุ้นเซ็ตร้อยที่สัปดาห์นี้ปรับลงมากสุด 3 ลำดับแรกก็คือ STA นะครับติดลบไป 20.1% HANA ติดลบไป 10.2% แล้วก็ TQM นะครับติดลบไป 6.4% นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ